อีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่ครบรอบ40ปีที่อยู่คู่คนไทยมาแล้วหวังว่าก็ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นพวกเราหรือว่ารุ่นเด็กๆเจเนฟ้าต่อไปก็คงเป็นแมคโดนัล์ก็จะเป็นอีกหนึ่งรื่องเราดีๆของทุกๆคนครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะขนาดน้องนีนายังรู้จักชเชอนอเนลเบลแล้วแบบโอ,อ้โหแบบผูกพันมากผมว่าเชื่อว่าเด็กเจเนฟ้าก็จะแบบแมคโดนัล์นี่ผูกพันแน่นอนเมื่อกี้ที่อาจเจนวแต่มาม้าผมเบบี้บูมเมอร์เนี่ยเขายังรู้จักก็รู้จักก็ทุกเจนนะครับใช่ใช่ เมนูโปรดของผมจริงๆก็ถ้าผมชอบนักเก็ตไก่มากชอบกินนักเก็ตมากแล้วก็กินถ้าผมจิ้มนะผมจะชอบจิ้มกับชีสแล้วก็มีมีซอสซอสพริกออซอสพริกแล้วก็ถ้าสของหวานผมจะชอบกินแบบสตรอเบอรี่นเย์ช่าชมากเนื้อเนื้อมันละมุนมากโอ้โหต้องเป็นไก่ทอดอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นพรีเซนเ,เตอร์ไ,ไก,ก่ทอดแม็กใช่ครับใช่มันอร่อยจริงนะ มีช่วงอารมณ์เก็บมของเล่นไหมอูใจผมก็อยากเก็บแตงที่บอกไปเลยว่าช่วงถ้าเป็นแต่ก่อนใช่ไหมผมอยากมาเก็บอ่ะผมอยากได้ของเล่นอ่ะผมโดนแน่นอนอ่าซื้อแบบซื้อเอากินไม่ไซื้อของเล่นผมจะโดนว่าแบบโดนสอนแบบนี้แต่ถ้าแบบนี้โตแต่ถ้าตอนนี้โตขึ้นมาก็พร้อมเก็บทุกอย่างแล้วได้ได้ได้หมดละสามารถอะไรอะไรก็ได้ใช่มันมีมันมีร้านนะที่เขาขายแบบคือแบบของแบบแฮปี้มิวชาร์คคือแบบว่านน้องสนุปที่จริงๆอ่ะสนุปบ้านบ้านอีผมมีเยอะมากเลย เมอร์เมดเมอร์เมดฝากไคครับผมก็ฝากแม็กโดนัลด้วยนะครับ40ปีแม็โดนัลก็จริงๆก็โหคืออยากให้อยู่กับคู่คนไทยไปคืออยู่ไปนานๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือขอยอดขายปังๆแล้วก็ขอให้แบบว่าพี่ๆพนักงานทุกคนสุดพลังกายแข็งแรงแบบไปนานๆเลยนะครับครับก็แม็กไทยนะครับผมเชื่อว่าอยู่ในความทรงจำใครหลายๆคนครับก็ไม่นึกอะไรไม่ออกนะครับหาความสุขไม่ได้มาเจอได้ที่แม็โดนัลครับใช่ครับ อนิกรลิ้ที่ผ่านไปบ้างครับฟิลลิ่งคนนั้นมันกูฟิลอ๋อที่เพิ่งจบไปใช่ครับก็โหสนุกนะเป็นอะไรที่ก็อะไรแบบว่าได้ทําอะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รู้สึกแบบผมผตื่นเต้นมากกว่านั้นคือมันเป็นแบบเวทีทันเดอร์โดมผมแบบก็ไม่เคยไม่เคยขึ้นเราไม่เคยขึ้นป่ะไม่เคยไม่เคยไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่เราสิต้องผมผมก็เคยขึ้นแต่ว่าผมรู้สึกตอนที่ไปจริงๆอ่ะมันกูฟิลมากเลยแล้วก็ได้เห็นทุกคนแบบ โออาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหมายถึงว่าไฟมันส่องมาแต่เราเห็นแบบตอนที่ทุกคนแบบเปิดแสงเปิดอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยครับสวยจริงมเมนมันแบบเกิดขึ้นใหม่ท่วมใช่ผมว่ามีความสุขนะ,ะเพราะเพราะว่าในในรอบนี้เราเราทํางานหนักด้วยม,มันเหมือนกับเราไม่ได้ไปแบบส่งพลังอย่างเดียวมันเหมือรเราไปรับพลังวันนั้นอะ่ะเราเริ่มวันนั้นตีห้าพวกเราสองคนเริ่มตีห้าซึ่งมันก็เสร็จเที่ยงคืนห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่ามันก็อยู่กันแบบเต็มพิกัดมากและเชื่อว่าแฟนคลับก็คงจูตใจเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับที่ยาวนานเลยาวนานจริงเป็นกล้าพูดเลยว่าเป็นแฟนคลับที่เช้าใช่ฮะเช้าจริงๆ11บเอ็ดโมงใครเริ่ม11บเอโมงขอร้องประตูเปิดส0บโมงแต่เราพวกเราตื่นกี่โมงตีห้าตีห้านมันมาย่งไรในการที่เราจะเริ่มเช้ากันก็จริงจริง มันเริ่มมาจากปีที่แล้วปีที่แล้วอะเราเราเราเริ่มไม่ได้เช้าเท่าปีนี้ใช่ไหมครับแล้วทุกคนแบบก็จะเลิกเลิกดึกมากๆเลยคนแบบทุกคนกลับยากแล้วก็แบบว่าหิวอะไรเงี้ยคนทุกคนแบบนั่นแหละมันดึกเกินก็เลยปีนี้เราเริ่มเช้าซะเลยแต่ก็สรุปก็คือดึกเหมือนกันก็เลิกดึกแต่ก็ไม่ได้ดึกเกินไปมันทําให้เรามีช่วงเวลาที่ไม่ได้เร่งกับแฟนคลับใช่ได้อยู่กับแฟนคลับได้อยู่กับแฟนคลับนานขที่นิดนิดที่สำคัญก็คือมันมีโมเมนต์แบบว่าที่แฟนคลับจ่าักวันเนาะกับบอลตักลา ดีใจเนาะแค่ตอนที่เรารู้ว่าจะตั้งแต่เรารู้ว่าจะมีลาสว one มีเซสชันนี้เกิดขึ้นก็โหมันเป็นอะไรที่คิดถึงแล้วแบบรวมกับการที่เราได้ซ้อมบรรยากาศเก่าๆที่ที่เราเคยผ่านมาด้วยกันปีหนึ่งเนาะพี่แบบมันรู้สึกว่ามันมัน,ม,น,ม,นมันดีมากๆเลยอะ่ะแล้วก็มันกลับมาในเวอร์ชันที่ทุกคนโตขึ้นโตขึ้นมากๆแล้วที่สาคัญคือผมผมว่าไม่มีโอกาสได้ดูแบบไอตัวซีเขาเรียกน,นะซีจีอที่เป็นเครื่องบินตกลงมาแบบ แบบจังๆแต่ว่าพี่อู๋่าเขาก็แบบเสนอว่าตอนแรกมันขึ้นมาแบบเป็นไพ่ไพ่ไพ่เขาแบบลองเสนอเป็นสิ่งสิ่งนี้ดูใช่ไหมเออว่ะมันน่าจะดีแล้วพอเราไปดูย้อนหลังที่แฟนคลับเขาถ่ายอ่ะขึ้นต้าอูเโโ๋เป็นไดโนเสาร์เป็นออฟโรดแล้วขึ้นอันที่สามเป็นเพชรเนี่ยคือแล้วทุกคนเสียงกรี๊ดมาและสุดท้ายจบด้วยแบบเป็นลาส์วันคือมันเป็นอะไรที่โหขนลุกนะขนาดตัวผมเองไปดู่ผมยังขนลุกเลยก็ดีใจมากครับดีใจจริงๆก็ ก็จริงๆมันมันเป็นรู้สึกว่าเราอยากให้น้องๆกับเพื่อนๆเราอ่ะยังไงก็เป็นอีกหนึ่งก้าสำคัญของพวกเราทั้งสองคนเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่ที่ทําให้พวกเรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปในแฟนคอนแหล์ว่า last one ทุกคนทําให้ผมโตขึ้นมาเป็นต้าหู่ในวันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้อยู่ในร่วมในความทรงจำดีๆในวันนั้นด้วยก็เลยเกิดเป็นเตื่นีขึ้น แก้คนไม่ทันเลยเขาเห็นละวนขึ้นมาวันไหมีคนโกนหัวแล้วพี่ใช่มีคนโกนหัวบอกเห็นหลายวันจะโกนหัวแล้วโกนไปแล้วโกนไปแล้วโอ้โหทำจริงเนาะทำจริงโอ้โหสุดยอดมากอ่ะไปวนจริงเนาะเจอสก้าวขาไปถักไม่ถากผมไม่ได้ไม่ได้ถักเขาเขาทำเองเขาทำเองนะจริงเราเราเห็นตอนเขาบ่นหรือเปล่าเราเห็นตอนที่เขาบ่นไหมเราแบบแอบไปหยิบย่องเลยใจว่าแบบเออ เราไม่เห็นปกติจริงๆผมไม่เห็นนะผมจะเห็นแบบอมเท้าหมาอะไรอย่างงเี้ยอมเท้าอะไรนอันนี่เห็นแต่ว่าอันนี้ผมไม่เห็นจริงเห็นทีก็คือตอนเขาแก้บนแล้วใช่ผมก็เลยต่อไปนี้ก็เลยจะพยายามหาแก้บนอะไรเยอะๆด้วยเฉพาะที่แก้บนแจกตังค์ผมจะไปคอมเมนต์ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดหัวใจไว้คอมเมนต์ไว้กดว่าอะไรกดดันไม่ได้ตัวใช่ครับใครยังไม่ทำยวตำรวจลงเนาะใช่หาหาหาจับเสริมหาจับเสริม ซีรีส์ล้ใหม่ีเากโอ้โหซีรีส์นนชว่วงนี้ก็แบบโอ้โหเราอยู่ในค่ายค่ายแบบว่าเราเราสนุกดีครับก็ตอนนี้ก็ถ่ายไปแบบค่อนข้างหลายคิวแล้วแล้วก็เป็นอะไรที่สนุกนะสนุกได้ได้แบบลองหาอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นอะไรที่ทั้งทา้าทายสนุกได้ explore อะไรสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆก็บรรยากาศโรเตครับชอบชอบก็สนุกครับเราได้ร่วมกับรุ่นใหญ่ค่อนข้างเยอะเยอะมาก คือเหมือนอละครไอ้ซีรีเ,ยเ้ยเดี๋ยวต้องรอดูวันแสดจอจะมีอะไรให้ดูหรือเปล่าผมเชื่อว่าถ้าเปิดไปแล้วจะพูดอะไรได้มากกว่านี้แต่ <ๆ S 2> บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนคือมันไม่ใช่แค่พวกเราสองคนเราเราได้ได้เจอกับ like คนอีกหลายๆลคนเลยที่ที่ทจะมาทําให้เราแบบว่าในในด้านการแสดงคือมันมันทำให้เราได้มาเก็บประสบการณ์กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมมองใหม่ๆรวมถึงพ่วงกับที่เราไม่เคยทางานด้วยมันก็จะเป็นบรรยากาศกองอีกแบบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะในนี้แต่อยากสปนะอยาก s p อยมากโอ้ยจริงๆรออีอยโอ้ยใกล้แล้วแหละเราก็แบบใกล้แล้วเพราะว่ามันมีมันมีเสียงหลุดออกมาบอกว่ารู้ว่าจะปล่อยอะไรช่วงไหนใช่ไหมก็เดี๋ยวรอดูคะใกล้แล้วครับทุกคนจริงๆริถ่ายกินพริกพิกด้วยกันได้ยังโอ้ยเยอะหมดแล้วครับจริงๆเยอะแล้วเยอะเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วพี่ที่ว่านี่คืออะไรครับพี่ อะไรทีโอ้ยมีหลายทีต่อยกันหรือเปล่าฮะอุ้ยซีนนี้นะเดี๋ยวเเราเป็นบริการอาจจะไม่ใช่แค่ต่อยก็ได้อาจจะยิ่งกว่าต่อยผมว่าต่อยมันมันธรรมดาไปแล้วเตะกันเหรอเออเฮ้ยแต่ผมมเป็นบริการเขาอาจจะทําร้ายผมก็ได้โอ้ยไม่แน่สอกครับจริงต่อยด้วยสอกอะไรอย่างนี้หมัดเบื่อแล้วครับขายสนาทีในนี้ต่อยด้วยสอกเลยนะพัดต้องตายผม ชื่อบู้มาไหนในน้องหนึ่งแถวซ้ายอ๋อคนละฝั่งคนละฝั่งนู้นคนละฝั่งได้แไ่ตรงนี้เลยได้แไ่ตรงนี้เลยเดี๋ยวรอดูรอดูรอดูเลยมันจะอะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆครับอะไรใหม่ๆไน้ไหมใหม่คือมันใหม่ในแง่การแสดงในเรื่องของใหม่ด้วยบทฝาดหมดครับผมว่าสําหรับผมคือทั้งหมดเลยเพราะว่าในเรื่องของการการแสดงบทบทแบบนี้ก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ในเรื่องของคาแรคเตอร์ ก็ยังไม่เคยเล่นเพราะว่าเราก็ยังผ่านการแสดงมาไม่ได้เยอะมากก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกครับอย่างที่พี่อูบอกเราได้ร่วมง,งานกับแบบผู้ใหญ่หลายท่านเลยก็ก็รู้สึกว่าได้เก็บเกีย่ยวได้เติบโตแล้วก็ได้แบบพัฒนาฝีนการแสดงไ,ได้เรียนรู้การแบบเออนี่แหละคือการทํางานของการไปถ่ายของซีรีส์นะเป็นแบบนี้ครับมันทําให้เราโตขึ้นด้วยก็เขาไม่ใหม่ที่ว่านีอแล้ว่เป็นิงหวานใหม่ีไม่ได้ เรื่องนี้อาจจะไม่หวานนะใช่มันเป็นคิดซะว่าเป็นละครเรื่องอาจจะขมก็ได้อันนี้อยากให้แบบเผื่อยใจไว้หน่อยไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกอยวนตั้งร้องไห้กันไม่รู้นะมันไม่ใช่แบบทุกคนถ้าดูต้าวบลูเลยของเรื่องที่ผ่านมาอันนี้จะเป็นแบบโอ้โหโอ้โหอ่ะรอดูครับพูดได้แอ้โหพูดได้ว่าโอ้โหเลยครับจริงๆไม่อยากตั้งตารอตั้งตารอตั้งตารอแต่ตั้งตารอเสรแน่นอนเพราะว่า อยากอะไรใหม่เองผมเองก็รอบนี้ใช้ผมจริงที่ยาวขึ้นแสดงแล้วรอบที่แล้วจะเป็นผมสั้นแล้วผมปลอมแต่วันนี้เป็นผมจริงที่ยาวขึ้นแล้วครับในที่สุดมันก็ออกกันแล้วครับความจริงที่เราเปิดเผยแต่ปลอยก็ของจริงครับวันนี้ปลอยวันนี้ของจริงวันนี้ไม่ได้ทํามาปลอยไม่ได้ดึงแล้วหลุดไม่หลุดครับวันนี้ไม่หลุดวันนี้ไม่ได้ติดมาขวันนั้นช็อกจริงนะไอ้วันนั้นช็อกจริงไม่คิดมันมันเต้นแล้วมันไม่ไหวแล้วฮะพี่ติดผมคิดว่าต้องดึงแล้วไหนๆมันจะหลุดแล้วผมก็ดึงเลย จริงก่อนเ,ออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังแนตะ่ผมต้องเช็คบ้างแหละอันนี้จริงป่ะเนี่ยโอ้โหอันนี้จริงโอเคอ้ไม่ไม่ได้เลยดึงมานี่คือหลุดทั้งหัวนลยะครับก็เป็นเรื่องต่างที่เราตั้งใจผมว่าในในในปีนี้นะครับมันมีสถานการณ์ที่ ที่มันค่อนข้างทําให้เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยตกที่นั่งลาบากค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆผมไม่ได้ไม,ไม่อาจจะไม่ได้มองเรื่องบริจาคเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามอ่ะผมก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเป็นเราเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ละกันเรามียอดฟอลเวอร์ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะช่องทาง X อหรือว่า In s t a g r a m อะไรเงี้ยหรือว่า t i k t o k แค่รู้สึกว่าถ้าได้ช่วยแชร์ทีละนิดมันก็อาจจะทําให้เป็นเป็นประโยชน์ต่อใครสักคนหนึ่งขึ้นมาก็ยังดีออยย่่างเเชนนนนตแผิห มันเราไม่รู้ว่าบางทีเรากว่าได้เปิดทีวีหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีแฟนเราอาจจะไม่ได้เปิดทีวีอยู่ซึ่งสิ่งสำคัญที่ผมห่วงอ่ะคือคือแฟนๆของผมแต่ถ้ามันสามารถไปได้ไกลวกว่าเราก็รู้สึกว่าก็เป็นประโยชน์ต่อเขาเช่นเดียวกับเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคบเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าชายแดนไทยกัมพูชาเองมันก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าผมว่าทุกคนนะอค่ะคอนเซิร์นกับมันแล้วก็อ่านสิ่งที่มันน่าเป็นห่วงที่สุดคือชีวิตเพื่อนมนุษย์ของเรามันมันจะเป็นยังไงกันบ้างเขาจะใช้ชีีวิตกันนนยงงไมคเเหห็รือปล่า พราะผมว่าเวลามันสาคัญมากคือถ้ามันช้าแล้วถ้ามันเสียไปหนึ่งชีวิตมันก็สําคัญผมตอนนี้มันตอนณช่วงเวลานั้นเลยไม่ได้โฟกัสอะไรมากมายนอกจากแบบทําให้มันไปถึงจริงๆเลยครับนทเราได้รับผลกระทบกับน้ำท่วมแล้วก็เโอ้ก็จะมีแฟนแฟนๆเรามาบอกว่าน้ําท่วมมาบ้างแล้วหรือว่าในช่วงที่มีเหตุการณ์ก็ต้องอุยพมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีเขตพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่สีแดงใช่ไหมครับก็มีหลายๆคนที่กระทบแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังจะต้องยังไม่สงบเนาะมันก็ยังจะต้องแบบว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่รวมถึงน้ําท่วมเองเหมือนกันตอนนี้มันก็ลามมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังยังจะต้องเฝ้าระวังต่อไปซึ่งมีแฟนคลับแน่นอนกระทบอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นญาติอะไรไม่มีครับใช่ครับยังตามขายเพื่เนกให้ความุให้ความชื่นชมว่าเราติดตามข่าวสารก็ต้องอย่างนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับพอมัน มันช่วยได้อะประมาณนี้มันก็มันก็อยากจะช่วยครับก็แต่ก็เรียกว่าเรื่องเรื่องที่เราแบบมีเจตนาดีเนาะในการทำคุณแล้วเป็นเรื่องแปลกเรื่องตึงตัวสับๆคุชื่อวัยสัตว์ชื่อวัยสัตว์กลายมาเป็นคัทเป็นวัลทุกครั้มันเป็นไวรัล่ตลอดแล้ว่อวัยสัตว์คุณมันแบบว่าลโอ้ก็ ผมก็ผมก็หาเหมือนกันนะที่คนคนมันมีรอบนึงไปแล้วรอบตอนก่อนเปิดบริษัทไปแล้วตัวอ้าอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามารอบนี้คนก็หาเขาปีกผมรู้สึกมันก็เป็นอีกอีกหนึ่งอันที่ทําให้คนแบบว่าแวะแวะมาผ่อนคลายได้บ้างใช่ได้ยิ้มยิ้มแล้วมันก็มันก็มันก็เป็นเป็นน้าใจด้วยมันก็เป็นอะไรที่ตลกตลกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตลกดีแต่มันเป็นโง่เหง่ที่ดีนะผมก็ยืนยันตามสูตรตามเลขอะไรก็ตามครับเราคำนวณแล้วคำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้วครับ ตกเลขรับทรัพยบคำนวณได้ตัวเองคำนวณด้วยเอ่อเว็บครับมันมีเว็บเลิกเขียนอยู่ฮะให้ดูเลขอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าไปศึกษาเข้าไปแบบว่าคอมบงมันอุ๊ยสำคัญนะครับสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเบอร์หรือว่าทะเบียนบ้านเลยก็แล้วเออมันตกเลขอะไรครับเนี่ยบอกไม่ได้จริงครับไม่แน่ใจว่า16หหรือเปล่าเคยเคยดูจำไม่ได้ มีแต่ผมไม่ค่อยเปิดเผยฮะผมหลังล่าสุดที่ผมผมก็ช่วยเหมือนกันแต่ผมก็ปิดใช่ฮะพวงนี้เดี๋ยวกลัวชื่อมันจะจึ้งหมดตัวเาะใช่งนักถืหินะใช่มันมันอาจจะกลัวแบบว่าด้ดูดวงหรือเปล่าแล้วก็มีเรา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 มีชื่อที่เราชอบอยู่แล้วแล้วก็เราเราตั้งชื่อตามสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ เป็นความรับต่อไปของผมเป็นคนแบบว่ามูไงบางคนเขาต้องแบบว่าเรามันต้องดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าแบรนด i n g ของผมถ้าไปแนวแบรนด i n g จะเออและเอ้ยบริษัทจริงไหมเนี่ยอันนี้เอาหาไหมเนี่ยอ่อคือเวลาเวลาเรายื่นอินโหว์ไปเวลาทำธุรธุรกิจธุรกรรมเนี่ยเขิดเหมือนกันนะครับเอ่บริษัทดีใช่ไหมคะหรือว่าเวลาเราไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบอุ้ยเออของจริงป่า ได้ยิ้มแล้วกันครับเขาเอาไปดูแล้วเขาก็อะไรแบบนี้ก็จะยืนยันแล้วว่าชื่อบริษัทนี้จริงที่มามีจริง,รงครับสวัสดีค,ค,ค่ะสวัส,สดีค่ะสวัสดีค่ะ